สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ยายสุภาก็พามาชมนะคะ ตรงนี้เป็น น้ำมันพุออกมานะคะ น้ำพุออกมานะคะ ทุกท่านคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ มีน้ำร้อนนะคะ แล้วก็แช่อ่างนะคะ ทุกท่านคะ อือฮึแช่อ่างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเขาที่ ที่มีโคลนพลุเยอะๆนะคะ ทุกท่านคะ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นโรงแรม อืมเพราะตอนนี้ก็เพิ่งแต่อากาศดี ยังไม่เห็นคนเข้ามาพักนะคะ ก็ยายก็เข้ามาพาเข้ามาชมนะคะ เนี่ยสะพานเดินนะคะ ทุกท่านคะสะพานเดิน เขาทำสะพานให้เดินอย่าไปลงข้างล่างนะคะ ทุกท่านคะ ลงไปไม่ได้เด้อเพราะว่ามันอันตรายมันมีแก๊สอยู่ข้างในยังไม่รู้ว่าวันไหนมันจะระเบิด อืมยังไม่รู้ว่าวันไหนมันระเบิดควันขึ้นนะคะ ทุกท่านคะเดี๋ยวเราก็เดินไปตามสะพานนี่แหละ จะพาชมนะคะ พาชมบรรยากาศที่แบบว่ามันมีน้ำแล้วก็โคลนก็พุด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 มาเนี่ยร้อนมากนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้คือควันขึ้นเนาะควันขึ้นไม่สามารถได้ถ่ายให้เห็นได้ ยายก็จะรอดูว่าเวลามันบางลงเนาะมันบางลงแล้วก็ มันก็จะเห็นเวลามันอ่าพุ่งพุ่งขึ้นมาเนาะพุ่งพุ่งขึ้นมานะคะ ทุกท่านคะพุ่งพุ่งขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้น้ำนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็จะเดือดขึ้นมานะคะ มันก็พุขึ้นแล้วก็เป็นควันนะคะ ทุกท่านคะพุ่งขึ้นเป็นควัน ยายก็รอจับภาพดูนะคะรอจับภาพให้ทุกท่านดูนะคะรอจับภาพให้ทุกทุกท่านดู มันเป็นแบบว่าข้างในอะนะตรงนี้มันเป็นภูเขา ภูเขาอันนี้ก็อยู่เชื่อมต่อจากภูเขาที่ระเบิดนะคะ อยู่เชื่อมต่อกันก็อยู่หลายกิโลเหมือนกันนะคะ ทุกท่านคะหลายกิโลนะคะอยู่เชื่อมต่อคือประเทศไอซ์แลนด์จะมีภูเขาที่เชื่อมต่อจากภูเขาไฟระเบิดยาวเหยียดนะคะ มองไปตรงไหนก็เห็นแต่ควันอย่างนี้แหละค่ะ เห็นแต่ควันแต่ในช่วงตรงนี้นี่นักท่องเที่ยวก็เขาก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ที่ยายมาเนี่ยก็คือแต่เช้านะคะ แต่เช้า ยายไป เอารถนอน ไปรับรถนอนมาแล้วก็แวะ แวะถ่ายให้ท่านผู้ผู้ชมได้ชมนะคะคือควันขึ้น ไม่มีใครมาต้มนะคะ มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติค่ะเขาก็กั้นไว้ กั้นไว้ เกิดนักท่องเที่ยวมาเขาก็จะได้แวะชม เขาก็จะมีแผนที่เนาะนักท่องเที่ยวเขาจะอ่านแผนที่ว่าเออเขาจะไปดูอะไรตรงไหนทุกอย่างที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็เป็นธรรมชาติค่ะเป็นธรรมชาตินะคะ รอดูนะคะชมบรรยากาศไปนะคะทุกท่านค่ะ ชมบรรยากาศไป ว่า เออ มันนั่นเห็นไหมมันอยู่ๆมันก็พุ่งขึ้นอยู่ๆก็มันก็ร้อนเยอะนะอืม ร้อนเยอะแล้วมันก็ควันก็จะขึ้น นี่ก็ธรรมชาติที่มันเกิดมาแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดอีกตอนไหนนะคะ ตอนระเบิดอีกตอนไหนเพราะว่าตรงนี้มันก็ อ่าคงจะกำมะถันน้อยหน่อยถ้าถ้าตรงไหนที่กำมะถันเยอะมันไม่มีน้ำพุ่งขึ้นอย่างนี้นะ มันจะระเบิดเลย แรงกดดันของโลก แรงกดดันของโลกนะคะ แล้วก็เป็นกำมะถันอืม กำมะถันก็พลุขึ้นระเบิดตูมไปเลย <laughs> เท่าที่ยายมาอยู่ประเทศไอซ์แลนด์ยายก็ได้ติดตามดูการเคลื่อนไหวของ ภูเขาไฟระเบิดเนาะ เราก็ดูข่าวปุ๊บเราดูข่าวปุ๊บไปดูว่าเขาเปิดให้เข้าไหมเขาไม่เปิดให้เข้า นักท่องเที่ยวเขามายืนถ่ายตรงไหนเราก็ไปถ่ายตรงนั้น เออพอยายเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ก็เลยอยากจะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูเด้อ อยากถ่ายทำให้เพื่อนๆดู ก็บรรยากาศ ก็ ประมาณนี้เนาะก็ดูกันไปนะคะ ใคร สนใจเรื่องธรรมชาติก็แวะมาเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์เด้อธรรมชาติมีเยอะในช่วงนี้ประเทศไอซ์แลนด์ก็เริ่มอากาศดีแล้วนะคะเริ่มอากาศดี ก็พอจะได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เดือนหน้า เขาก็เปิด กางเต็นท์แล้ว ก็เปิดกางเต็นท์ช่วงนี้ถ้าใครมาก็ขับไปจอด ตังตรงไหนก็ได้ที่มันมีห้องน้ำให้ไอ้นี่ มีห้องน้ำใกล้ๆมันก็จะมี ไปตามปั๊มเรื่อยๆสถานที่เพราะว่ามันสถานที่กางเต็นท์ ที่เขายังไม่เปิดเพราะว่า อ่าถ้า ขับรถลงไปมันก็ยังเปียกๆอยู่เนาะเพราะว่ามันยังไม่แห้งยังไม่แห้งทุกปีแต่เริ่มเปิดตอนวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมเนาะ เริ่มเปิด เริ่มเปิดแล้วเขาก็จะกั้นดูบริเวณไหนที่มันแห้งดินแห้งบริเวณไหนดินไม่แห้งเขาก็ อ่าไม่ให้เข้าไปเนาะ ไม่ให้เข้าไป ยายก็ใกล้จะถึงเวลาได้เที่ยวอีกแล้ว พาท่านผู้ชมไป เที่ยวชมด้วยกันนะคะ บรรยากาศ นี่เห็นไหมคะเวลามันไม่มีควันเราก็ สามารถจะมองเห็นนะคะว่าน้ำมันกระเพื่อมเป็นยังไงนะคะ น้ำกระเพื่อมเป็นยังไงไม่มีใครไปทำมันนะ ก็เดือดมาจาก ใต้ดิน เดือดมาจากใต้ดิน ถ้าตกลงไปก็ต้มเลย <laughs> ไม่ต้องก่อไฟเลยต้มเลยเด้อพี่น้องจ๋า ต้มเลยนะคะทุกท่านค่ะ บรรยากาศแบบ ว่าดูสิคะยายก็มาจออยู่ตรงตรงนี้เดี๋ยวค่อยเดินไปอีกทีหนึ่งเด้อ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูอีกทีหนึ่ง พอประมาณที่แบบว่าเราก็ต้องเจาะ เอา ความลึกซึ้งเนาะ ถ้ามาถ่ายดูที่แบบว่ามีแต่ควันมองไม่เห็นอะไรเลย เอ่อท่านผู้ชมก็คงจะชมไม่เห็นอะไรนะคะ ทุกท่านค่ะ พอประมาณ เราก็ ช่วยสังเกตกันเนาะดู ว่าเออโลกเรามันเป็นอะไรมันทำไมมันถึงมีน้ำร้อนโลกมันร้อนอืมมีมีน้ำร้อนนะคะ ดีภูเขานี้ มันก็ไม่ได้อยู่บนภูเขานะคะภูเขา ลูกนี้ก็ข้างบนเขาก็เดินขึ้นไปได้อยู่นะคะ พวกที่เขาปีนเขาเขาก็อ่ามาจอดรถแล้วเขาก็ปีนขึ้นไป ก็ปีนขึ้นไปมันมีอยู่ช่วงข้างล่างนี่แหละที่เป็นอ่า น้ำพุ มันก็ไม่ได้พุ่งขึ้นเป็นน้ำพุนะคะ เพราะว่าบางช่วงมันก็มาเป็นไอ้ โคลนพุตึบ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 อืม มันก็จะเป็นโคลนพุ อันนี้ตรงนี้มีน้ำ เดี๋ยวยายจะพาไปชมไอ้ตรงที่มันเอ่อ มี มีแต่โคลนเนาะมีแต่โคลนมีแต่ดิน นั่นเห็นไหมเริ่มเดือดพุ่งพุ่งพุ่งก็ต้องติดตามชมดู เวลามันร้อนหรือกับไม่ร้อนนะคะ อันนี้ก็ เริ่มจะบางลงแล้วเนาะ พอได้เห็น พอได้เห็นนะคะทุกท่านค่ะ พอได้เห็น ดูดูนะคะทุกท่านคะ ดูเอานะคะ เราก็ อ่า จะแบบว่ายายมาจ่อไว้ตรงนี้อืมยายจ่อไว้ตรงนี้ จะให้ผู้ชมดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆว่าเออ น้ำมันเดือดมายังไง น้ำมันเดือด อันนี้ก็โคลนนะคะทุกท่านคะหลังจากดูน้ำพุแล้วก็มาดูโคลนมันพุ่งขึ้นนะคะ ความ ร้อนของ ดินกำมะถันเนาะแล้วโคลนมันก็จะพุขึ้นพุ่ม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 นี่นะคะมันเดือดขึ้นนะคะมันไม่มีน้ำมันมีแต่ โคลนนะคะ มันเหมือนแต่โคลนนี่เห็นไหมคะทุกท่านคะยายพามาดูโคลนพลุอือฮึ มันเนี่ยมัน แถบนี้แถบนี้ยาวเหยียดอยู่นะคะยาวเหยียดอยู่แต่เขาก็กั้นทางเดินให้นะคะ กั้นทางเดินให้ใครไปใครมาก็ระวังด้วยเด้อพี่น้องจ้า ยายอยู่ประเทศไอซ์แลนด์ยายก็ยังระวังอันนี้ก็เห็นไหมมันตรงนี้ก็ควันขึ้นอืม ควันขึ้นขโยง ควันขึ้นนะคะโคลนก็พุนั่นมองเห็นชัดไหมน้อ ใครที่มองเห็นชัดมั่ง ตาดีๆเด้อเห็นไหมเวลาไม่มีควันเวลามันไม่ค่อยร้อนมันก็จะมองเห็นชัดๆมองเห็นชัดๆมันมีอ่าหลายแบบหลายอย่างเนาะธรรมชาติ โดยเฉพาะประเทศไอซ์แลนด์น่ะโอ้ย มีหลายสถานที่ นี่ก็ทางเดินนะคะทางเดิน ทางเดินใต้นี้ก็มีแต่ควันนะคะเขาก็ วางแผ่นเหล็กนะคะทุกท่านค่ะวางแผ่นเหล็กให้เดิน ก็จะมีป้าย บอก เด็กก็เดิน เดินเข้าไปมีแต่ควันนะคะ ควันตรงนี้ข้างอ่าต่อ จากสะพานที่มันเป็นควันนี่ก็คือน้ำมันเดือดค่ะน้ำมันเดือด นี่ควันขึ้นโยงมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำ ตรงนี้มันก็เป็นน้ำนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ <coughs> ยายจะพาไปดูข้างๆเนาะ เวลาควันมัน มี ควันมันมีก็เพราะว่ามันเดือด เดือดพุ่งพุ่งพุ่ง มันเหมือนเราก่อไฟเนาะ น่ะ ทางนู้นเขาไม่ให้ไปเราเพราะว่าเขาทำไม่ถึง ถ้าเกิดว่าเราจะเดินไปก็เสี่ยงเด้อไม่รู้มันมีหลุมมีบ่อหรือเปล่า อืม ข้างมันมันควันมันขึ้นมาแล้วก็ข้างล่างอ่ะ อาจจะมีบ่อตกลงไปในบ่อเด้อใครเข้ามาเที่ยวก็ระวังตัวด้วย เขากั้นตรงไหนก็อยู่แค่ตรงนั้นเด้อพี่น้องจ้ากั้นตรงไหนก็อยู่แค่ตรงนั้น อือฮึเราก็อ่าทำตามกฎของเขาเนาะถ้าเราอยากเที่ยวก็เที่ยวในขอบเขตที่เราเที่ยวเด้อพี่น้องจ้าอือฮึตรงนี้ก็พลุนะคะอือฮึเห็นไหมคะพลุพลุมันมันเป็นโคลนนะคะ เป็นโคลน แต่ควันมันขึ้นความร้อน ใครก็อย่าเผลอตกลงไปไม่เหลืออะไรสักนิดหนึ่ง <laughs> เออ ใครอย่าเผลอตกลงไปนะคะ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็ดูแลตัวตัวเองด้วยมาเที่ยวอือฮึมาเที่ยวก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวอือฮึนักท่องเที่ยว ในโซนนี้นักท่องเที่ยวมาไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าอ่าบางคนก็รู้บางคนก็ไม่ค่อยรู้เนาะอืมก็มีขับรถมาก็เขาก็จะแวะอือฮะขับรถมาก็จะแวะนี่พอน้ำมันเดือดแล้วมันก็ไหลมาทางนี้จ้ะไหลมาทางนี้นะจ้าเพื่อนเพื่อนจ๋าเนี่ยตรงนี้โคลนแน่นอนค่ะ โคลนโคลนแอ่งโคลนเลยนะคะพุอือฮึไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อนมันมาเล่นน้ำอยู่เด้อมันเป็นโคลนและมันเป็นอ่าน้ำร้อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าโคลนน้ำร้อนเด้อจ้าอือฮึลงไปแล้วก็เสร็จเลย <laughs> ไม่รู้มีใครจะช่วยได้ <laughs> โอ้คงจะถลอกปอกเปิกอือฮึทุกอย่างนั่นก็คือธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้องจ้าไม่มีใครทำอะไรมันได้แต่สถานที่อ่าของประเทศไอซ์แลนด์เขาก็จะจัดอ่าเขาก็จะกั้นไว้อะไรมันเกิดตรงไหนเขาก็จะกั้นไว้เพราะเป็นประเทศเล็กๆประเทศเล็กๆอืมส่วนใหญ่สถานตามสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ปล่อยให้เที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วเขาก็อ่าสถานที่จอดรถเขาก็เก็บ อือฮึแต่เขาปล่อยให้เราอ่าเที่ยวแบบตามใจเราแต่เราต้องดูแลตัวเอง สถานที่ท่องเที่ยวทุกสถานที่ เดี๋ยวนี้ก็จะมีการเก็บที่จอดรถนะคะ มีการเก็บที่จอดรถเอารถไปจอดก็เสียค่าจอด ปีที่แล้วยายก็มาถ่ายนะคะ ปีนี้ก็เริ่ม อ่า อากาศดี พอดีไปเอารถนอนมายายก็เลยให้ตาแวะจอด ให้ตาแวะจอดนะคะ ยายก็ ได้ ถ่ายเนาะ ได้วิดีโอ ได้วิดีโอให้เพื่อนๆดู สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆเนาะ เอฟ ซี เก่าๆก็เคยเห็นคลิปไปแล้วเด้อเนาะ เอฟ ซี เก่าๆก็เคยเห็นคลิปยายไปแล้ว อืม เคยเห็นแล้วว่า อ่า ตอนยายมาถ่ายตอนนั้นก็มีหญ้าเขียวชอุ่มอยู่ วันนี้ตอนนี้ก็คือไม่มีหญ้าเนาะ ไม่มีหญ้า เพิ่งแต่ เริ่มอากาศดีหญ้ายังไม่ขึ้น หญ้ายังไม่ขึ้นเลยจ้าพี่น้องจ้า หญ้ายังไม่ขึ้นเด้อ นี่ ทางเดินนะคะ ทางเดิน ยายถ่ายทำกับ iPad นะคะ ยายถ่ายทำกับ iPad iPad อือฮึ ถ่ายทำกับ iPad ไม่ได้ถ่ายกับ อ่า โทรศัพท์ เอา iPad มาถ่ายกับ iPad นี่นะคะ ทางเดินนะคะ ทุกท่านค่ะ มีทางให้เดินนะคะ สะดวกสบาย ถ้ามาก็เสียค่าจอดรถ อืม เดี๋ยวนี้คือ อ่า คนที่เที่ยวไอซ์แลนด์เขาก็นิยม เช่ารถนอนเนาะ นิยมเช่ารถนอนมันก็สบายกว่า เออ แล้วก็แล้วแต่ อือฮะ ถ้ามาเป็นกลุ่มเขาจะเช่ารถนอน แต่ บางคนเขาก็จะ ไปเช่ารถขับ แล้วเขาก็ไปเช่ารถซัมเมอร์ เอ้ย เช่าบ้านซัมเมอร์ อืม บ้านซัมเมอร์คือบ้านตากอากาศเนาะ ภาษาไทยก็คือบ้านตากอากาศ อืม เช่าบ้านตากอากาศแล้วก็นอน แล้วก็ขับรถไปเที่ยวตอนเย็นกลับมาก็มานอนกัน อืม มาพักผ่อนประเทศไอซ์แลนด์ อากาศ ดีแล้ว อืม ไม่หนาวนะคะ ไม่หนาว เริ่มอากาศดี แต่ยาย ยายก็คิดว่าให้อากาศมันดีอย่างนี้ตลอดเถอะ เออ ทุกปีที่แล้วมีแดดไม่กี่วันเอง มีแดดไม่กี่วันปีที่แล้วอะ ยายก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เออ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผัวพาไปเที่ยว <laughs> ทุกเสาร์อาทิตย์ผัวพาไปเที่ยว ย้อนกลับมาตรงนี้อีกนะคะ อือฮึ เพราะตรงนี้เป็นทางที่ อ่า จะ อ่า ไปที่รถ อืม ย้อนกลับมาให้ดูตรงนี้ ย้อนกลับมาให้ดูตรงนี้นะคะ ดูเอาเด้อพี่น้องจ้า ยายจะซูมให้ดู อืม ยายจะซูมให้ดูเด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญยายเด้อ พอได้คลิปลงก็โอเคแล้ว อือฮึ วันนี้ไม่มีที่ อ่า ตั้งกล้องเพราะมันเป็นรถนอนเนาะ ไม่มีที่ตั้งกล้อง ถ้ายายขับรถเล็กอะ ยายก็จะตั้งกล้องในรถ ยายก็ได้เลยใช้ iPad ถ่าย ถ่ายภาพ อืม ริมถนน อือฮึ ถ่ายภาพริมถนน เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้าที่ <coughs> อ่า ไปกับรถ อืม เป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็มา มาชมโคลน มาชมโคลนนะคะ โคลนพุ อือฮึ โคลนพลุนะคะ สังเกตดูดีๆเด้อพี่น้องจ๋า สังเกตดูดีๆเด้อนั่นเห็นไหมมันพลุ มันพลุ บางคนก็คงจะบอกว่าน่ากลัว <laughs> มันก็เป็น เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ อือฮึ เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่ธรรมชาติ ธรรมชาติมัน เอ่อ เกิดมาอย่างนี้ ยายก็ไม่รู้มันกี่ปีต่อกี่ปีเนี่ย ยายมาก็ยายก็เห็นอย่างเงี้ย เออ ก็ อ่า ตรงไหนที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นเนาะ ยายก็จะติดตามในช่วงที่แบบประเภทที่ว่า ยายไปตรงไหนยายก็จะถ่ายตรงนั้นนะคะ เพราะว่าตาก็แก่แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทั่วเนาะ อืม ประเทศไอซ์แลนด์มันมีเยอะสถานที่ สวยๆงามๆ พอได้ยายก็ อ่า แก่แล้วขับรถก็ได้แต่ตระเวนเราะๆ เออ แถวภาคเหนือนะสวยๆก็ไม่ได้ไป คนที่อยู่ภาคเหนือเขาก็ทำ YouTube กันอยู่นะคะ อือฮึ คนที่อยู่ภาคเหนือเขาทำ YouTube เหมือนกัน ดูสิคะ มันเดือดปุ๊บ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  มันเดือดปุ๊บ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  เห็นไหมคะ อ่า มันเดือดปุ๊บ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  นั่นเห็นไหม มันพุ่งขึ้น มันพุ่งขึ้น มันเป็นแบบ อ่า บ้านเราเนาะ สูบ สูบปลาเสร็จก็ปลาช่อนมันก็จะไปอยู่ แล้วมันก็จะพุ่งโผล่แต่หัวออกมา <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็พอประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจยาย ขอบคุณอ่า ทุกทุกท่านที่ติดตามยายนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองเอ่อร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านนะคะ ทุกท่านค่ะเฮงเฮงไรรวยรวยกันทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ยายสุภานะคะ ไอซ์แลนด์ไทย ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Bye bye. Thank you everyone. Thank you for coming. Thank you for follow me. Thank you for watching. I hope to see you again next clip. Bye bye everyone. Bye bye.